สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cointhai เหรียญไทยครับ สำหรับวันนี้มีเหรียญพ่อหลวง รัชกาลที่ 9 ครับเป็นเหรียญ100 บาท อนุรักษ์ธรรมชาติและสัตว์ป่า พ.ศ. 2517 ครับ เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากนะครับ จำนวนการผลิตน้อยก็เลยส่งผลให้เหรียญมีราคาสูงนะครับ เป็นเหรียญที่ เหล่านักสะสมต้องการนะครับ สำหรับเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน ด้านหน้าของเหรียญ พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ริมขอบเหรียญมีข้อความเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 รัฐบาลไทย นะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ต้องการของนักสะสมนะครับ ราคาก็ สำหรับเหรียญที่ สภาพสวยๆ ก็จะมีราคาสูงนะครับ สภาพ ผ่านการใช้ก็จะถูกหน่อยนะครับ ราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ เหรียญละ 2,500 ถึง 3,500 บาทนะครับ แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญนะครับ แล้วแต่คนสองคนติดต่อ กันนะครับติดต่อซื้อขายกันนะครับแล้วแต่จะตกลงกันนะครับ สำหรับราคาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะครับ มาชมด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นรูป กวางนะครับเป็นรูปสัตว์ป่านะครับ ที่ริมขอบเหรียญก็จะบอกราคา100 บาทนะครับ แล้วก็มีข้อความเขียนว่า อนุรักษ์ธรรมชาติ และสัตว์ป่า พ.ศ. 2517 ครับ สภาพผิวเหรียญนี้ก็สวยงามนะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมอีกวาระหนึ่งนะครับสวยงามมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆต้องการเก็บสะสมก็ ลองหาดูตามเพจต่างๆนะครับ ราคาก็ได้บอกไปแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 3,500 นะครับ ต่อ1เหรียญนะครับสำหรับคลิป